สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมเอิทไซติ้ง ข้าวด้งลาบปลามากุโระซึ่งเป็นปลาทูน่านั่นเองนะครับทุกคนแบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็จะหั่นเป็นเต๋าแล้วก็เอาไปลาบ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งผมจะเอาไว้กินเป็นอย่างอื่นซาชิมิหรือว่าดองนั่นเองนะทุกคนมา โอ้ แดงๆอย่างนี้เลยนะเหมือนเนื้อวัวเลยทุกคนเห็นปะ มีกลิ่นด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่าสักน้ำหนึ่งก่อนไม่ไหวเลยกลิ่นแบบแรงเอื้อ โอ้กลิ่นคาวจริง ผมมาล้างมาแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เราจะแบ่งครึ่งเอาไปทำ หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วผมก็จะเอาไอ้พวกนี้เอาไว้ในตู้เย็นก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันอยู่ข้างนอกก็เดี๋ยวเนื้อมันไม่สวยนะเนื้อมันจะแบบเละอากาศร้อนด้วยช่วงนี้ก็จะมาเตรียมเครื่องลาบกันต่อเลยขั้นตอนต่อไป ต้นหอมสาระแหน่นะครับหรือว่าใบมิ้นท์นั่นเอง ใบมิ้นท์ยาสีฟันนั่นเองแล้วก็พริก โอเคเดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมก็หั่นหอมแดงแล้วก็พริกก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมหั่นก่อน หลังจากที่ผมหั่นพริกแล้วก็หอมแดงเสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็จะเอามาใส่ในหม้อไว้ก่อนนะตอนนี้ ใบสะระแหน่ครับเด็ดใส่ลงไปเลยครับทุกคน ใบสะระแหน่ร้านนี้นี่ใบใหญ่มากเลยมันจะใหญ่ไปไหนอ่ะนี่ครับ ลาบจะขาดอะไรไม่ได้เลยต้องมีข้าวคั่วครับทุกคน ใส่ทูน่าลงไปเลยทูน่าแดงๆนี้นะเห็นไหม ว้าว เท่ไหม น้ำปลา แล้วก็มะนาว หั่นครึ่ง ก็บีบมะนาวนี่ ถ้าใครชอบกินเปรี้ยวนี่ก็ใส่เยอะๆเลยก็ดีนะทุกคนถ้าทุกคนชอบกินเปรี้ยวนะ โอ้โหเทลงไปละ น้ำปลามะนาวพริกป่นนะครับทุกคน ป่นลงไป เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่ามันอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราชิมดูก่อน อยากให้นัวก็ใส่ชูรส พอดีละ น่ากินไหมทุกคน ลาบปลา นี่ก็เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวไปจับใส่ลงข้าวกันเนาะข้าวเป็นข้าวด้ง นี่เป็นไง สีสันคือใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติของมันเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ข้าวด้งปลามากุโระ สีสันมาก อร่อยแซ่บเนื้อปลาที่มันโดนมะนาวอะไรเงี้ย สีมันซีดเลย ตอนแรกมันแบบสีแดงๆสดๆนะโดนตัวมะนาวไปซีดเลยแล้วนี่ก็เป็นแบบข้าวด้งสไตล์ไทยๆนะครับทุกคนนะ กินกับผักก็อร่อยแล้วเนี่ย กรอบๆเนื้อมันแบบว่า เนื้อมันจะมีความเปรี้ยวๆอ่อนๆอยู่เนาะเพราะมันเป็นแบบไม่ใช่ทูน่าตัวใหญ่ไงเป็นทูน่าตัวเล็กๆ ถ้าเกิดใครอยากลองทำตามก็ลองไปซื้อทำกินดูได้นะครับทุกคนเมนูนี้อร่อยอร่อยอยู่เหมือนกันนะใช้ได้นะเมนูนี้มันคล้ายๆแบบว่า ถ้าพูดง่ายๆเลยก็เป็นข้าวยำนั่นเองข้าวยำข้าวราดปลายำอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วก็ ตัวนี้ก็คือผักสลัดนั่นเนี่ย อันนี้มันเปิดขี้ดินด้วยไม่กิน เพราะว่าเดี๋ยวตายนะทุกคน ลองชิมแบบ double เลย double เนื้อปลา ข้างนอกมันก็จะแบบมีความแบบ คล้ายๆแบบปลาสุกแล้วเนาะมันก็จะแบบ เนื้อมันจะแบบหยาบๆหน่อยเหมือนปลาสุก ข้างในก็จะนุ่มๆเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่รู้ทำเมนูอะไรกินก็เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น ปลาทูน่าปลามากุโระอะไรเป็นประเภทเดียวกันนะแล้วก็ ถ้าเคยใครอยากกินก็ ปลาบ้านเราก็ทำได้นะพวกปลาไทยปลาทับทิมปลาตะเพียนอะไรเงี้ยเอาไปทอดให้สุกแล้วก็มาทำเป็นลาบอย่างนี้ก็กินได้นะคำสุดท้ายครับจัดไปมอบให้ทุกคนโดยเฉพาะ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็คลิปหน้าผมจะไปกินอะไรหรือว่าจะทำอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ